สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านปิ่นเจริญสองนะคะ ตั้งต้นที่ซอยสรณคม ยี่สิบแปด นะคะ ทีนี้ไปไปถึงทางแยกซ้ายค่ะ ตรงเข้าไปนะคะ ตรงเข้าไปทางแยกค่ะ แยกซ้ายนะคะจะอยู่ระหว่างสรณคม ยี่สิบแปด นะคะ ตรงไปเรื่อยๆก็จะไปสิ้นสุดที่สรณคม สามสิบหก ค่ะ จำได้ไหมคะ แยกซ้ายเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะผ่านต้นเฟื่องฟ้าจำได้ไหมคะ เฟื่องฟ้าต้นนี้บ้านหลังนี้นะคะ คงคิดว่าคงจำได้นะคะ จำได้ไหมเอ่ย บ้านที่มีเฟื่องฟ้าหลากสีหลังนี้คงจำได้นะคะ ตรงหัวมุมนะคะจะมีป้ายสรณคม ยี่สิบแปด แยก หนึ่งขีดสอง ค่ะ มองเข้าไปในซอยลึกๆเข้าไปก็จะเห็นโรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุงนะคะ อยู่สุด มองสุดซอยนะคะ
โอ้เจ็บไหมอ่ะ
โดนพี่ม็อกเลยใช่ไหม
ไหมโอ้
เตะ
มานิ้วมาอยู่ด้วยกัน มาสิเอายังครับ
พลังของเอง ไอวีกับไอวีกับคุณย่ากับพี่กับพี่บีมกับคุณย่าไอพี่เทีย
อืมเอาวิ่ง โอ้โห นี่แน่
เอายังครับ ตั้งท่ารอเลย
กางขาโอ้โห
ดูวิ่งแรง
เดโดงเลย one two three
ล็อกระวัง
go
ระวัง
โอ้โห
มันเจ็บเบาๆกว่านี้หน่อยนะ
เร็ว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 ยังไงมาอะไรจับเร็ว
มาหาแม่แล้วมาหาแม่แล้วมาแล้วมาหาหนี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 เฮ้ยอย่าดึงเสื้อไม่ชอบ เอายังเอายังไปหนึ่งสองสามมาค่ะมาค่ะมามาค่ะมาค่ะไปเลยมาค่ะมา
ไอ้บ้าจักเอ้า
หมอกมานี่ เออเก่งมาก
เออ
ไปมาค่ะไปหน้าบ้านไปหน้าบ้านไปไม่แซงที่รถเลย
มอค่าก็วิ่งเก่งเหมือนกันนะ วิ่ง อะไร
ได้ฟังของ
มามาค่ะมาให้มาค่ะหนีน้องเร็วเราหลอกน้องได้แล้วเรามาค่ะ
เร็วเร็วไปเร็วเร็วไปเร็วสู้ๆไปสู้ๆไปสู้ๆ
เอออย่างนั้นแหละลูกมันฝืดไม่ได้ปั่นนานอ่ะปั่นไปเดี๋ยวมันก็เข้าที่
ถีบแรงๆถีบแรงๆสิลูก
เออเก่งมากเก่งมาก
นั่นแหละนั่นแหละออกแรงมากๆออกแรงมากๆ
ปานปานปานออกแรงถีบ ออกแรงอย่าเบรกสิลูกเบรกแล้วมันจะไปได้ไงครับคุณเก่ง
เออหนูเบรกมันก็มายากสิ บ่นว่าอยากไปโรงเรียนจะแย่แล้วว่างั้น อันนี้สารณคมยี่สิบแปด แยกหนึ่ง ขีดสี่ค่ะ มองเข้าไปในซอยเห็นไหมคะ ลึกเข้าไปก็จะมองเห็นหลังคาโรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุงค่ะ แต่เราไม่ได้เลี้ยวเข้าไปนะคะ เราตรงไปเลยค่ะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ ซอยนี้จะอยู่ พาด ระหว่าง สรณคมยี่สิบแปด ไปสุดซอย แยกนี้ที่สรณคมสามสิบหกค่ะ ก็คือบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านหลังบ้านหลังนี้อยู่สุดซอยแยกอันนี้นะคะ แยกเขาเรียกว่าแยกแยกออกมาจากสรณคมยี่สิบแปดซอยนี้นะคะ อันนี้คือหลังสุดท้ายค่ะ ที่อยู่ตรงตรงมุม แล้วก็จะเป็นซอยสรณคมสามสิบหกนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ